มาเนาะมาเนาะ
เอ้ยมาตัวน้อยๆเล็กน้อย
โอ้ตัวน้อยตัวน้อย
มานี่ใช้ลูกคุณนะคุณยังอ่าน โอ้ย ใส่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 ตรงคอข้างคุณละ
โอ้
ไว้มันจะอยู่
นี่นี่ฟังนี่นี่ที่มันมันมันขวดหลายๆนี่นี่นี่
เออนี่ไว้มันอยู่ แล้วขับจะไปใช้นี่
ว่าจะไปอันเฮ็ดงานเครื่องมือแล้วเพิ่นมารถว่า
ยังหรอมันรถพ่อมาเนี่ยป่ะ แม่นี่ดีว่าจะมาอยู่ว่าจะมัน มันขาดมันอยู่ ขาดขาด รวดที่รวดแก้คนวันมันบ่มีเนาะไปซื้อมันไกล เออเราก็ถือกันไปซื้อแม่เพื่อได้มุดไปขายแล้วเนี่ย มันเสียเพราะตายจ่อยโอ้ยมันจะล่นมันโตแล้วเนาะ
มันมาตัว
รถตัว จะนอนไม่ถูกเลย โอ้ยบ่เห็นบ่ของอยู่ตาได้ นักบ่ได้แต่คน นางยามบ่เห็นบ่วงเลยเด้ บ่วงแน่นอน ตรงนี้ก็ต้องใช้อยู่นะ มันทำไม
อันมื้อนั้นผมไปเกี่ยวข้าวนกเป็ดอยู่นี่แหละพี่น้อง นะ อยู่นี่บัดนี้เพิ่นเพิ่นมุดน้ำอันอันลี้กันนะ
ไปเลยไปเลย
นกเป็ดนกเป็ดที่เฮาได้นกเป็ดเนี่ย
โอ้ยบ่
เออ ไอ้ตัวนึงอ่ะมันตกใจมันก็บินขึ้นเนาะไอ้ตัวนึงอันก็สิหลบๆเกี่ยวไปเกี่ยวมา เพิ่นว่าคนไปแล้วเด้ ก็เลยขึ้นขึ้นมาบัดนี้เฮาเลยมาเอาอันนี้
โอ้มันกี่ตัว
เออมาลี้เฮาเฮาเลยเอากระติกน้ำกับหมวก เห็นเห็นแต่มุดน้ำพุดโดดเฮ้อว่า เฮาก็เลยเอิ้นเข้ามาเมือง อยู่หั่นละอยู่หั่นละเอิ้นว่าอยู่หั่นละงมหางมหาเพิ่นว่า
โอ้ยมันหามัน
งมบัดนี้บ่มางมสองเทื่อถือเต็มมือเลย
เอาเพิ่นมุดน้ำบ่
มุดน้ำดักอยู่ในน้ำ
มันมุดมันมุดสดสดนี่หยาบ่
ว่าไอ้มุกไอ้มันมุดอันส่วนอันอยู่ในอันร่องร่องไอ้ร่องเขาร่องน้ำอะนะ
โอ้โห
เออ เต็มมือเลยเฮากุมไปสองรอบ
ตัวใหญ่ไปไหนตัวนั้น
ตัวตัวแรก
ตัวลูก
คำแรกบ่ถือคำสองเต็มมือเลยข้างนี่แหละ
เขาว่าลูกตัวลูกมันตัวใหญ่ไปยัก
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
และลูกเพชรนั่นลูกมันบ่ต่ำกว่าสิบ
เออ
มันก็ลูกลูกเพชรมันใหญ่ไหมไปยัก
เออแต่ว่า
หมูหมูมันเห็นบ่
ขน บ่ แต่ว่า
เห็นตัวเดียวบ่
เห็นตัวเดียว
เอ้ามันบ่ได้มาเห็นหมูบ่
บ่ฮู้มันอันมันมันอยู่สองตัวตัวเห็นน่ะเห็นเห็นสองตัว
โอ้มันมีห้างนำน่ะบ่บ่มีห้างมั้ง
บ่สงสัยบ่อยากคือ
ไปไปหาไปหาตาสองคนก็เสียมันเปิดหู โอ้เขาอยู่เว้ย
นี่ละบ้านเฮาพี่น้องโอ้ พี่น้องพี่น้องได้หนูกดพี่น้องหนูก็ได้พวกหนู นะหมานบ่ เอกไส้สมซื่อเนี่ยหากินหมาได้พอสมซื่อเนี่ย เออ พ่น หนูกดยกขึ้นโซ่ละพุ่น ตายแล้วบ่เฮ้ย อ่ามื้อนี้อาหารหลายมื้อนี้อาหารหลาย ผู้บ่าวปลาไผ่เนี่ยแน่นอนเว้ย <laughs> อ่าบ่หยอกกันพ่อหนึ่งวะ <laughs> ผู้บ่าวมีแต่ปลามันเว้ยหรือปลายาง ปลายาง <laughs> เออโอ้ย หนูสองสามตัวพี่น้องนี่เมื่อเช้านี่ซอกตาย นะ โอ้ยขี้แตกอยู่นะ ขี่เป็นก่อนเลยขี่บ่ออกซอกตายก่อน เพิ่นไปปลดบางเสาเลยนะบางใดๆนี่แหละครับบางบางหันผมก็เลยถ่ายคลิปจักหน่อย นะ เพิ่นเพราะว่าปลาปลายาง ฮะ
น้องเดี๋ยวเอาดิครับ
ได้ หนูสองตัวพี่น้อง
อันนี้หางก่อนโดดมันก็ตายหรอกนู้นน่ะ
ลกคนเรียบร้อย
ผมมีเวลาผมพี่กับผมแม่มันไก่นี่นะไม่ได้ตัวเมียคนมาร้อยเอาเบิด
หาแขวเรียบร้อยบ่
หักแล้วแต่ว่ามันกัดเตรียมก็ได้ละหักก็ได้
บ่
อัน
น้องพี่น้องพี่น้อง
เอาก็ไก่หนีพวกเขาบ่แข็ง
หนูหนูของเดียว
หางปวดโลด
อืมหนูของเดียวกันหนูของเดียวกันพี่น้องว่าเหี่ยวแตกได้หามเลย
รุ่นก็รู้รุ่นนี้ได้แสบหนูรุ่นนี้กันยังนี้ก็บ่มันอันนี้รุ่นนี้มันในหนูรุ่นนี้
อืม
แต่ว่าคนบ่ฮู้ว่ามันน้อยว่า รุ่นนี้พยากรณ์แล้วก็ยังว่ารุ่นนี้เลยมันแม่นเว้ยที่เขาก็ว่าบ่ฮู้ รุ่นนี้มันแม่นรุ่นนี้น้อยมันแล้วว่าง่ายอยู่
เหี่ยวแตกเลยพี่น้อง เหี่ยวแตกเลย
มันยากมันก็เหี่ยวแตกกันเนาะก็จะมันบอกตายบ่
เอาเด้อเอาเด้อ ฟาดได้เด้อ
ใหญ่ผู้ขาครับ
อ
มันก็มันก็มันเป็นืบาปแล้วกัน
ด อืม
มันไม่ใช่หาทาง
อืม นี่ เลือดออกหูเลย เลือดออกหูเลยป่ะ
ตัวเดียวกันยังมา แต่ว่ามันได้คนละหม่อง บ่กันมีบอกสมังไปนั่งในหัว
เลือดออกหูเลยพี่น้องเลย
แต่เขาไปหลายๆนี่ ที่ตำรวจมันไปอยู่โหด
จุกโจกโจกเลยไหม
ตอนนี้ก็เอายางติดยิงแล้วกันไปผู้เดียวนางลงเอาก้อนหินยิงพาต่อเพื่อนปรดปัดเป็นไรตามห่วงเสี้ยวไปเลย
อันนี้มันเป็นเป็นอ้ายอยู่ตัวนี้เป็นอ้ายเป็นเอื้ออยู่นี่
ไอ้ตัวได้ไงกว่ากันตั้งกันโอ้ยรุ่นเดียวกันละมาตัวใหญ่ว่าใหญ่สะทำกันละห่าง
ทำกัน
อันนี้ตัวใหญ่เฮาสิหมุนอยู่มื้อเช้านี่มันน่ะบ่ได้ตัวใหญ่ หมุนพอสอนแล้วบ่บอกแล้วเขาเคยได้เฮาไปหาจังซี่แล้วเฮาได้เฮาก็อันนี้ เฮาก็ให้ไป เฮาก็ไปตื้อเอาให้เฮาไปขายก็แบ่งกันคือเก่าเสียเปรียบเว้ย หลายเฮาแล้วบ่บอกเพิ่น บ่ได้เฮาว่า อันพอเฮาไปมื้อคืนนี่สี่ทุ่มห้าทุ่มล่ะ
อืม
กำลังเฮ็ดบ่วงเฮ็ดลวดพันแล้วอยู่เฮ็ดบ่วงพันแล้วอยู่
ไม่ใช่พี่บ้าซื้อ
อือของเฮาจนอันใส่แล้วบ่แล้วเฮาเฮ็ดใส่หลังแล้วแล้วเฮาก็ไปเอามาใส่อีกเป็นสิบ ตัวเก่าเฮาย้ายมาใส่
เอาเพิ่นเว้าเรื่องเฮาอยู่บ่
บ่บ่บ่แต่ว่าถามอยู่สั่งว่าแมวมามานี่บ่บ่มาบ่บ่เห็นดอกมันว่า
บ่ อืมถ้าทะเลได้มาเมืองก็น่าน่ะบ่
เออ มันสิสำแข็งเลย
กูมัน
แล้วก็
กูก็บ่ปากตอนแรกกูบ่ปากคันเป็นฟันก็เป็นฟันไปก่อนว่า
มาอันเอาเอาฟันก็ฟันมึงสิลบมึงสิดีเลยฟันนี่บ่
อ้าวกูนั่งในรถกูเนาะ
เอาอันก็นั่งรถ อยู่อันตัวทั้งรถตัวบ่ได้ลงก็แม่นอยู่
อืม
แต่ว่าอันเทื่อตัวตายเดี๋ยวเป็นตัวสิฮู้เรื่องบ่
โอ้ย
ไม่กูอยู่บ่ทันแล้วกูกู
นักเลงมันบ่ใจแท้นักเลงบ่ใจแท้มันบ่แม่นนักเลงแท้นักเลงมักย่องไอ้นั่น
เออแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่เฮาฮู้อยู่บ่แม่นหลาย
เอาเนี่ยมึงส่งคนนั่น
พี่น้องเขาสิเครียดแม่นอยู่ดอกคนคุย ได้สู้มาพ้องหน้าผู้ใดเนาะ พ้องหน้าที่ปีนั้นเด้เพิ่นเมาเหล้ามาพอนั่งนั่งเฮียนว่า กินเหล้ากินเหล้าเฮ้ยกินเหล้าเฮ้ยแม่มึงนี่อันนี้กูไม่ให้กินก็บ่กินนะ ตอนนี้เสียนก็เป็นอารมณ์บ่ดีนะซีเรียสหลายอย่างอยู่ ลูกก็ยานราคารถเลยรถล้มทั้งรถทั้งคนพอยังคนดึงออก ยกรถขึ้นตัวปีนั้น
อืม
ไปตื้อน่ะถึงกินเสียนไปอยู่ อย่าบอกอย่าบอกเลยแล้วเพิ่นสิไปบอกผู้ฟังผู้อื่นฟังแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ว่าเฮาบอกไปที่ ถ้าจริงๆเฮาบ่อยากไปเลยเฮ้ยโดนล่ะไปบอกบ่ดีก็ก็ว่าเฮาอยู่นี่เฮาไปแทนมันส่งเฮาว่า กูเลยได้ไปเลยจริงกูบ่อยากช่วยเพิ่นเด้นั่นเพิ่นติ เราบ่เราจะเฮ็ดหยังก็บ่อันนี้ไปเมื่อยมันได้ไปก็เว้ากับ
คนบ่คือเฮ็ดหยังก็บ่คือดอก
เออเราเราอิหยังก็บ่ดอกใส่บ่ดีน่ะ
อืม พอดีว่าสิอั่นซื้อนาน้ำแสนหนึ่งหน่อยหน่อยโพดแสนหนึ่งว่า
หน้ากันก็น่าจะไรหกไรแปดไรหกไรบ่
บ่ฮู้บ่ฮู้นำเพิ่นเด้
เฮานี่บ่
กูคิดว่าวะ
บ่บ่แจ้งหรอก
บ่
เฮาบ่ได้หยังเฮ็ดเลยล่ะ เออเฮาก็บ่ได้
น้องแมวน้องแมวเป็นคนแรงงาน อันบ่แรงมันน้องบ่ฮี้กันมา
มันเฮ็ดบ่ เอ้ย ยางเขาก็สิย่างรถยามบ่วงนะเอ้ย บ้านนี้ จังได๋น้อว่าย่านตัวว่ารถจอดอยู่จันเขาบ่เห็นก็เลยต้องย่างไปเอา บ้านนี้มาก็เฮาอยู่ดอก
นะพี่น้องครับผม เดี๋ยวจัดการอ่า ลูกหนูสองตัวพี่น้อง นะ ลูกมันลูกมัน
มันตายวะ
ขังไว้อย่างนี้
โอ้เดี๋ยวเราไปมันตายจริงเราก็บ่มาเลี้ยงมาสบายอยู่ นี่วะห้องตัวค้างไว้นี่วะ
ขังไว้หนูขังไว้
ติดบ่วงหมดตัวนี้
เมียนทั้งสองเลย
ใส่ผิวบ่ได้ดอกผ่าเอาโลด โอ้ยอิหยังก็ตายเอ้ย มีตู้เย็น
มาพริกซื้อมาไว้เบิดแล้วบ่
ได้ตามจะดีมันกาที่มันกา
พริกสดไดมันพริกแห้งได โอ้ พริกสดซื้อมาไว้สามบาทมันนั่น
สิกลัวก็ไปหาอามาตะไคร้ตะเคย ตะไคร้อยู่นี่ก็มีตู้เย็นนี่ โอ้ย เนาะ โอ๊ตเนาะ เอาทานมาใส่ก็สิกว่าไปเอาทานมาใส่เตามันโดนมัน
โอ้ย
อะไรไหน หมูเก็บบ่ได้แล้วมันตายหมดเลยน่ะร่วมนั่น เสือเสือ สีทองของอำไพ สีทองของอำไพ